ก็กับผมนายพงศักดิ์ ตั้งมานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเอาเพราะฉะนั้นก็อยากกราบเรียนว่านี่คือกระบวนการของการรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องนะครับให้พวกเขาได้นำเสนอนะครับว่าพี่น้องอยากได้หยังในเขตชุมชนเทศบาลในเขตหมู่บ้านต่างๆนะครับเราก็จะไปรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องนะครับในกระบวนการของร่วมคิดร่วมทำร่วมตรวจสอบร่วมแก้ไขร่วมรับผลประโยชน์ซึ่งเป็นหนึ่งใน หกหลักธรรมาภิบาลนะครับหลักธรรมาภิบาลเขาบอกว่าต้องให้มีส่วนร่วมให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม นะครับหลักแห่งความโปร่งใสก็ต้องมี นะครับโปร่งใสนะครับการเผยแพร่ข้อข้อมูลข่าวสารต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบการจัดซื้อจัดจ้างการเหตุงานต่างๆต้องโปร่งใสเพราะมีการทุจริตคอร์รัปชันคนประมาณอันนี้คือความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาลหลักธรรมาภิบาลมีอยู่หกข้อเด้ หกข้อมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเขาว่าถ้ามีหกข้อนี้นะครับซีดีต้องการให้หน่วยงาน ทางราชการทุกหน่วยนำไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นสารกลางไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอต้องเฮ็ดแบบนี้หมด นะครับแม้กระทั่งจัดหางานจังหวัดต้องยึดถือหลักธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลหรือธรรมรัฐ ธรรมรัฐภาษาอังกฤษเรียกว่า good governance นะครับธรรมะบวกรัฐธรรมะแปลว่า เฮ็ดดีมีศีลธรรมรัฐก็คือหน่วยงานราชการนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็เฮ็ดตามหลักธรรมาภิบาลหกข้อหลักนิติธรรมหนึ่งสองหลักคุณธรรมสามหลักแห่งการมีส่วนร่วมเนี่ย สี่หลักแห่งความโปร่งใสห้าหลักแห่งความรับผิดชอบหกหลักแห่งความคุ้มค่า นะแต่ละหลักนี่มันก็จะอธิบายความไปนะครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับ